สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่ตำบลท่าหลวงอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีครับ มาชมบ้านสวนผลไม้นะฮะ ที่อยู่ใจกลางชุมชนนะครับเป็นบ้านสวนผลไม้ที่ติดถนนคอนกรีต นะครับบนเนื้อที่ประมาณสักหนึ่งไร่หนึ่งงานห้าสิบห้าตารางวาเนี่ยนะฮะ สภาพแวดล้อมดี อากาศดีมากๆนะครับมองไปทางไหนก็นะฮะมีแต่ สวนผลไม้มีแต่เพื่อนบ้าน นะวิวสวยด้วยนะครับ เป็นที่ดินโฉนดนะครับ โฉนดครุฑแดงนะโฉนดนสสี่จนะ รองรับการเกษียณรองรับการพักผ่อนนะฮะ ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ซึ่ง ในที่ดินนั้นจะมีทุเรียนเนี่ยสายพันธุ์หมอนทองนะครับนะอายุประมาณสักสี่ปีกว่านะประมาณสักสี่สิบต้นนะครับแหล่งน้ำดีนะเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ใกล้กับแม่น้ำจันทบุรีเนี่ยเพียงแค่ประมาณร้อยเมตรครับ ข้างในพื้นที่ดินนั้นมีนะฮะบ้านพักอยู่สองหลังด้วยกันนะฮะเป็นบ้านที่นะฮะรีโนเวทใหม่นะสไตล์พูลวิลล่ารีสอร์ทนะครับ ซึ่ง บ้านหลังแรกนั้นนะฮะจะเป็นบ้านลักษณะอ่าเป็นสองห้องนอนนะ สองห้องนอนสองห้องน้ำเนาะ มีเรื่องของโซนเปียกโซนแห้งนะฮะ สามารถย้ายครอบครัวใหญ่ๆเนี่ยนะฮะเข้ามาอยู่ที่เมืองจันทร์มาเป็นลูกหลานชาวจันทบุรีได้เลยนะส่วนบ้านที่สองนั้นจะเป็นลักษณะคล้ายๆคาเฟ่นะเป็นเหมือนกับ รีสอร์ทเนาะอืมอืมมีเคาน์เตอร์มีครัวนะ สามารถทำอาหารนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะครับ ทำเป็นลักษณะเป็นสวนผลไม้เป็นบุฟเฟ่นะฮะพื้นที่ด้านนอกนั้นสามารถเชื่อมต่อกันนะครับ มีห้องเก็บของเนาะ อ่านะครับบ้านกว้างขวางมีพื้นที่ใช้สอยมากมายนะครับ แบ่งสรรปันส่วนจัดโซนไว้เรียบร้อยนะฮะปั๊มน้ำนะฮะเป็นปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับน้ำแรงนะฮะ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับนะเป็นบ้านที่พร้อมอยู่อาศัยเลยก็ว่าได้นะครับสภาพบ้านยังใหม่นะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงนะฮะ สะดวกสบายทุกอย่างครับ ใกล้ถนนสุขุมวิทเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่านะครับ เพียงแค่ไม่ถึงสิบนาทีนะฮะเดินทางเข้าออกเนี่ย สะดวกสบายมากๆครับนอกจากนั้นยังมีเรื่องของ submerse บ่อน้ำบาดาลบ่อน้ำสำรองใต้ดินทุเรียนกำลังสวยครับดูใบสิครับเนี่ยปีนี้ถ้านะฮะเรา สอนนะครับออกลูกออกดอกเนี่ยนะก็ได้เงินได้ทองนะครับซึ่งวันนี้เนื้อที่นะฮะหนึ่งไร่หนึ่งงานห้าสิบห้าตารางวาเนี่ยเราขายยกแปลงที่สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะราคายังสามารถพูดคุยต่อรองได้ครับถ้าทุกคนสนใจครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า Lenthidin Channel